ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
30 ปีก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาเงียบสงัด แสงไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง บ้านแต่ละหลังตั้งอยู่ห่างกันพอสมควร กลางคืนมืดสนิท มีเพียงตะเกียงเจ้าพายุที่ให้แสงสว่าง บ้านไม้ยกสูงเก่าๆ ของแก้วสาววัย 20 เศษกำลังตั้งท้องแก่ได้ 9 เดือนแล้ว สามีของเธอชื่อบุญมา ต้องออกไปรับจ้างในเมือง ปล่อยให้เธออยู่กับแม่แก่ๆ เพียงสองคน ความจนบีบคั้นทำให้แก้วอดทนใช้ชีวิตไปวันๆ แต่ในใจเธอก็ยังคงเฝ้ารอวันที่ลูกจะลืมตาดูโลก คืนหนึ่ง เมื่อฝนฟ้าคะนอง เสียงลมพัดโหยหวนราวกับวิญญาณร้องคร่ำครวญ แก้วปวดท้องกระทันหัน แม่พยายามไปตามหมอตำแย แต่เพราะฝนตกหนักน้ำท่วมขัง จึงไปไม่ถึงสักที แก้วดิ้นทุรนทุรายอยู่บนแคร่ไม้ เสียงร้องดังไปทั่วบ้าน จนสุดท้ายเสียงทุกอย่างก็เงียบลง เหลือเพียงสายฝนที่โปรยลงมาไม่ขาด แม่แก่พยายามปลุก แต่แก้วกับลูกในท้องกลับไม่หายใจอีกแล้ว เรื่องนี้กลายเป็นโศกนาฏกรรมของครอบครัวนั้น ร่างของแก้วถูกฝังอย่างเรียบง่ายหลังวัด เพราะครอบครัวยากจน ไม่มีเงินทำพิธีใหญ่โต หลังจากงานศพผ่านไปได้ไม่นาน ชาวบ้านหลายคนเริ่มพูดกันว่า ตอนกลางคืน หากใครเดินผ่านทุ่งนาแถวนั้น มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงคร่ำครวญร้องเรียกหาลูก บางคนเล่าว่าเห็นเงาร่างหญิงท้องแก่ ยืนกอดท้องอยู่ใต้ต้นโพธิ์ใหญ่ บางก็ได้ยินเสียงกล่อมลูก ทั้งๆ ที่ตรงนั้นไม่มีใครอาศัยอยู่ แรกๆ ทุกคนคิดว่าเป็นเพียงอุปทาน แต่เมื่อคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่าว่าเคยเจอเหมือนกัน เรื่องนี้ก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่ว ค่ำคืนหนึ่ง ชายหนุ่มที่เพิ่งกลับจากบ้านแฟนต้องเดินผ่านทางวัด เขาได้ยินเสียงทารกร้องแผ่วๆ ดังมาจากพงหญ้าข้างทาง ความสงสารทำให้เขาเดินเข้าไปใกล้ แต่สิ่งที่เห็นคือ หญิงท้องแก่หน้าซีดเผือดดวงตาลึกโบ๋ ยืนอุ้มก้อนผ้าเปื้อนเลือด เธอเอียงคอมองแล้วพูดเสียงแหบพร่า ช่วยลูกฉันที เขาหนาว ชายหนุ่มตกใจสุดขีด รีบวิ่งกลับบ้านแทบไม่เหลียวหลัง ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเดินผ่านทางนั้นคนเดียวอีกเลย ชาวบ้านจึงตั้งชื่อเรียกผีตนนั้นว่า ผีตายท้องกลมแก้ว และเชื่อว่าดวงวิญญาณของเธอยังวนเวียนเฝ้าลูกที่ไม่ได้ลืมตาดูโลกมาจนถึงทุก